อันนี้ปัดไว้ก่อนครับทางฝั่งของปีเตอร์แพน เพชรบุรีนี่ ได้มาพีทีเคก็เจาะเล่นไปเรื่อยครับให้ไปที่เจ้าแน็ก แน็กมาที่วุฒินะครับ ซี แอล ก็ต้องดูตำแหน่งกันดีๆนะครับ เดี๋ยวบอลตีบอลเจาะอย่างนี้นี่ เอาละครับตัดบอลได้ครับ ซี แอล เมจิก บอลอยู่เจ้าโก้
ยี่สามยี่สามยี่สี่ อะไร ไม่เท่าแต่มันถ้าเกิดมีใครเดินมีผลด้วยการสะดุด ถ้าถ้าไฟเบอร์สะดุดทีมอื่นก็มีโอกาสเสียบ ใครพลาดไม่ได้ บอลน่ะเขาแข่งแล้วทำไมไม่มา
วุฒิให้ไปที่เจ้าเบสสามสองนะครับชลบุรีมีโอกาสยิงจังหวะนี้เกือบได้ประตูเอาละครับซีแอลบุกขึ้นมามีโอกาสแปะโอ้โหเจ้ายุทธ เอาละครับ ดีทีเคสวนกลับแล้วครับเจ้าวุฒิ มีโอกาสครับเจ้าแทนรอไม่ไม่ใช่ เอาละครับตัดได้ครับซีแอลเมจิกเบิ้ลบอลมาติดทางฝั่งเจ้ายุทธครับ ของบอลไม่ได้อยู่นะครับโยก ไขว้หลังจังหวะนี้เปิดได้ไหมไป คืนกลับมาให้เพื่อนยิง แม่จังหวะนี้บอลมันโด่งนะครับตัดเข้ามาได้ บอลเล่จังหวะนี้ เอาครับซีเอลตัดบอลได้ ให้ได้ขวาเจ้าแทนยิงไปให้เพื่อน มีโอกาสครับเปิดมาที่เจเจเปิดแม่ตัดไม่ได้ครับซีเอล เตะติด ไป เจ้าวุฒิเกี่ยวบอลได้ บอลลั่นไปหาทางฝั่งซีเอลครับ พีเค เปิดไปด้านขวาให้โก้โก้แม่โก้แทนอยู่ แทนยิงจังหวะนี้โอ้โห เอได้บอลจังหวะแรก ลองยิงจังหวะนี้ติดทางฝั่งซีเอลเมจิกมีโอกาสแฝงจังหวะนี้เจ เจฝากบอลไปยังได้อยู่บอสบอสลองยิงติดทางฝั่งซี ไปเล่นโดนเจ้าวุฒิกระแทกบอลไม่ได้ พลิกได้เอจะไปเองใส่เข้ามาข้างใน
ลงทีมไปทั่วเลย อ๋อต้องทัวร์ลงทีมมาครับไปทั่วเลย
หายไปด้านข้างให้ที่เจ มาที่เจ เอาละครับสวยแล้วครับจังหวะนี้มีโอกาสโพสสอง จะลองยิงเอลองยิงได้ยิงไกลจังหวะนี้ ต้องรับไว้ เจ
ดราม่าอะไรอะร้องโอ้ผมร้องไห้
โอ้โหจังหวะนี้ฟาวโก้ถ่ายมาที่เจเจจะไปเองเคลียร์ เขี่ยให้เจ้าแทนยิงจังหวะนี้ติด อีเสมอได้แล้วครับ
ซัมซุงซัมซุงที่ทำงานซัมซุงซัมซุง
พูดเร็วไหมอ่ะ
จะขายของอย่างเดียวเลย
โก้ครับ โก้เอลองยิงจังหวะนี้ติด บอลอยู่ที่แทนแทนฝากไปให้เพื่อน เอาละครับเอจับบอลได้ครั้งหนึ่ง เอาละครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับดีเค เจ้าเอ เอ หาบอลไปเองยิงติดทั้งฝั่งซีเอล เอาละครับยังได้อยู่ เปิดมาให้บุ๊กยิงข้ามคานครับจังหวะ